อันนี้ช่วยอันยำหนังมันพี่น้อง
ผู้ได้กินนะ
มาเด้อทุกคนเด้อ ช่วยจุพี่น้องเอ้ย ยำหนังมาเด้อบ่ท้อง <laughs> หมานนี่ได้ได้ เมื่อเช้านี้ไก่สองตัวมาวันนี้ก็หมูตัวหนึ่ง สามเดี๋ยวจะทำ สามโมงเลย พวกเขาคนนั้นคนนี้เขานอนอยู่เด้อนั่นเลย
เอาทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนค่ำๆ ตอนนี้ เป็นเวลาอยู่แปดโมงหรือเก้าโมงแล้ว มาดังฟืนดังไฟ จีหมูที่ ไปแล้วเอามาแค่นี้แล้วกับบคอนเพิ่น หมูประมาณซอป่าทุกคนใช้ประมาณเศร้าปลายกิโล เศร้าสามเศร้าสี่โลแล้วหมูก็ได้ตัวมีใหญ่ไปเลย ตัวใหญ่นี่ บคอนมันมีเห็น ทีแรกเขาว่าจะเฮาไปเชื่อปัดเฮงเกอร์เพิ่นน่ะย่าป้าเพิ่นเฮาอ่ะอยู่เนาะพี่ อันนึง อือหือเขาว่าแล้วจะค่อยก็ควัก เพิ่นไปเอิ้นจะค่อยก่อน หมูก็แรงขึ้นเนินพุ่นแล้ว ตัวใหญ่นะหมูหมู ประมาณอยู่ สี่ห้าตัวนี่แหละ ได้ได้ได้ตัวน้อยตัวใหญ่ไปได้ คอมแล้วกันได้ตัวใหญ่นั่น จี้แล้วเหาะมากลางคืนพุ่นเอาเพิ่นมีอยู่นำได้ เอาชิ้นสดเมื่อเฮือนพุ่นเอา เนี่ยได้ตัวใหญ่ตัวน้อยอยู่
เอาโคยังมันดึกได้
ครับไปหาตัวใหม่บ่ โคแล้วก็ไม่ฮอด บ่ายสองพอดี
เออรับบ่ายโมงคนนั้นนี่ นี่ก็สิบเอ็ดโมงละ เอ็ดชมเอ็ดเผย
ช้าช้าให้ชมมัน นะครับปีงไว้ให้ชื่อเนาะ ปีงพอดำพอดีฮะ
นะปิง เอาพี่กันเนาะ
พูดไปพร้อมกว่าก่อน รถตู้ประดาษใกล้เลยมาคำนี่เลย
ไปละ ไปเฮาตุยนั่นแล้วก็ เฮาตุยนั่นก็อ้อมาอ้อมาก็ตัดชะกมากระบอกไว้รัดหมูแม่นอ่อนนี่แล้วว่าเช้านี่นะว่ารัดหมูนั่นนี้ว่ะ ยามมันเฮาเชื่อกกมากระบอกกกตัวอยู่คนเดียวนั่น เอาไปฟังมึงมิดก็เลาะมา เลาะมาอ้อยทำมะนาวหั่น อ้อยทำมะนาว มาพอไปฟังไปฟังอยู่ล่ะเยี่ยว
โอ้สองก๊กสามก๊กกินวะไปทั้งเลยดิก็ว่ากกนี่จีเชอ
ฮัน เอาก็เลาะมาทางมะนาวว่าอยู่
เขาจะไปรัดทางกกระบกพุละ เจอเจอพัดเจอเฮาเชออยู่อันนี้กัน โย่อยู่อื่นมีเห็นเนาะเอิ้นก็สิมิงขโมยอยู่ปะ ไปอยู่เป้งปังเป้งปังอยู่ อยู่ข้างโลด มันไปทั้งเริ่มหอทางเฮากับ กับกุกกระบกหมูคกก็คือนึง
โย่ตึง
เนี่ยไปเนี่ยไปไปเห็นเกิบเข้าไปนี่แล้ว
ถึงเฮาไปเช้านี่มันเฟสหนึ่งทางผู้ ถือว่าอย่าหายเด้ถือว่าอย่าหายมีรัดก่อนเด้เอามาคูดก็ไปเลยไม่มันพูดไม่เอาเลย เอามาคูดอยู่นอกพี่ก่อน ไม่คูดไม่เอาเลย เช้านี้เนี่ยถึงเฮารัดทุนก็ จะมาเรียบร้อยเช้านี้เพิ่นเลย อันนี้ปฏิบัติเฮาเชิงฮัลโหล
หมูเนาะ มันเละไปแล้วเลยหมูเนาะ
อ่ะเดี๋ยวพกๆไปเลย
ก็ว่ามันกิน
มันบ่มันอันนั้นโทษมันไม่ใช่นั้น
พอดีคอสาวคอบ้าวแล้วใช่ไหม ทางเลยครับอันนั้นเนาะ
อะไรก็ได้
เอาขวางขี่ ขวางเขาเลย
ถือแมวจะคักเลยเนาะ
เออ แนะนำเลยมีมันใช่มีนกกระเพาะเนาะแนะนำไปจด
ชุดเจ้าเล่นกันแม่มันนะ
อ่า
แม่มันก็ไปไกลแล้วไปนะอันชุดเจ้าเล่นแม่มันกัน
เอออยู่ตัวเราอัน
วิดดงมันเนาะ
อยู่ตรงนี้ยานะ อยู่แค่บ่อนทำนี้ล่ะ หมูเด้อยู่บ่อนนี่แค่บ่อนพอดีดานไปพุ่นใต้กระทบขาแดงพุ่น
ไปเถอะ ไปเถอะที่
เออ ดูจริงเขายิงออมชนี้ล่ะ มันอยู่ที่นี่แหละมากระบอกนี่ก็มีให้กินดี ทางซื้อมันก็ ทำเซิร์กโลด
หมูมันมีโอ้เลยได้เฮาหาเลนหันเสาไอ้ไหน หมูไอ้ไหน
นี่ความมาใช่
ฮะ หมดเลยมันเฮาเตอธรรมนามันนี่
เออนอนอยู่ป้ายุบแท้เลย
เออมาเลยนะพันมันอยู่หันหมูนะ ถึงไปเห็นเบื้องแล้วมาเห็นตัวห้อยเก้ามันดูด มันค้ำๆมากก็ไม่ได้รู้มากินนี่แหละ เนี่ยมันเฮากินก็มันดูดมาแต่มันกินมาแต่พุ่นนี่จ้ะตัวนี้ยังอยู่พุ่นอยู่
นี่ละเขาเอาสองคนกับมานหอดมือมานละ มีแต่ว่าโคตรไม่ได้ใดกันทุกคนเลยก็ได้แต่ลูกโค
มานมันคนมานมันก็มานนั่นแหละ
ควันถือดีไว้แหละ ควันมีถือดีคือเขาว่าท้องแล้วเบิ่งกว่าแต่นกกระตงโคกนั่น อยากไปทำหมู เจ็บ ยิงแต่พุ่น มือหลังพุ่นมานำมือนี่
หนาวแล้วก็เป็นตายกันเนาะ
โย่ อืม หมูป่าเป็นน้ำไหวจำโน เด็กกะกาคือวันนี้เฮงก็ได้
หนาวเหรอ
ตอนนี้เช้าสามโมงทุกคนโคตรแล้วอยู่ หมูก็ได้
ก็จะเถิกก่อน
อืม โคแล้วด้านใบม่วงมาโชงม่วงคือเว้าเลย
เฮ้นอนเลยไว้เนาะ
คนไปเลยนี่อันนั้นแล้วจี้เขามันแฮมนี่ออกไปโค กับยามันสุกเฉยปาดปาดเป็นขาไว้
เออผู้ชายไปชอบรัดเช้ามาพอแห้ง
เป็นโคผู้เช้า
เยอะอย่างนั้นก็ มื้อเช้ามื้อแต่เช้ากับป้าเป็นขาไว้ก็ได้
มาแต่แล้วกินข้าวกันมั้ย
ท่านพูดมีท่านเนา โอ้ย เรียบร้อยบัดนี้ ปัดเป็นอยู่ป่ะต้น
ก็เลย ลองมั้งนี่แหละ
อย่าว่าได้จำมาปั่น มาปั่นเอาเอาขาออกก็สันมัน สันมันมีอ้อเลยเอากระดูกค้างมันออกกัน ถ้าเอาละเหลวบางเฉยสันท่านเอาอ้อ ปั่นก็เพชร
เบิ่งลองมันกัน มีกระโปง เป็นน้ำมีดเทนะบ่ยิงหมูได้ก็ยิงหมูปีนี้ก็
เฮ้เรามีดอันเงามามมันนะ
เฮละ ดงมันไว้จักมันเฮ
เฮ้มาเลย
หากะเฮนี่นะ
จะได้อยู่แต่มีดนะ
มานเท่าไร
จะได้มีดนี่คือราคักได้มีดนั่นทางไปแล้วเริ่มนั้นก็ อันนี้สิ เอื้อเอื้อไป
เอาทั้งเลยอ่อนให้เบอร์ที่ว่าออกก่อนนะ
เอาถึงไม่ได้ใจ เออมีปีมา เหือผลมันถือเด้อ
ไปหูยละ
ยอด ไทยโหยละ ผลมันถือยังไม่คือแล้วผลไกลเช้านี่ได้
หานี่ก็น้อง
คือพระเจ้ามันเลยเนาะ ตักน้ำก่อน ลูกตัวเจ้าเจ้าเห็น
นี่แต่กระเต้นเลย
ตัวนี้ช่วยแล้วเนาะโคตรแล้วเนาะ
อืม
นี่เลยเว้ย อยู่ นี่คือหอมปูเป็น สามอะไรกันเลย มันถุง
น้อยเลยเนาะ เอามานึ่งหนังเฉย
อันนี้ปกๆไปนี้เลยเลย
เอ๊ะเป็นคาพี่เป็นคานะไปเลย
ทิ้งขาแล้วเนาะ
เอ็ดซีซีนั่นซีนี่ยันมันนี่เลย
อืม
เอาแจ่วกันทุกคนแจ่วพีไก่ได้มาจุก็ได้ จุหนังหมู
ดูข้าวโพด
อืม ที่เด้อหนังไปแต่แซ่บเลยนะ จำไว้ก็ดูคากับปีก สองปิ้ง ขากับ เชดเชด ปิ้งอาคาวิทคาเลยกระโชกไม่ได้ผ้าเครื่อง
ขึงขึงทั้งหมด
มันน้อย ตัวใหญ่จริงปะ เห็นมือเลยพอดี มันโคตรจะเฮิร์นพูดยังไง
ง่ายท่าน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 เลย
เห็นมือเฮิร์นมีเด้งของแก้มพอ <laughs> ง่ายเลย กระชากนี่เต็มพอดีเนาะ เป็นชิ้นไก่มาได้ชิ้นหมูอย่าเป็นชิ้นหมูเลยนี่ หนังทุกคน เป็นไก่มาเลย เป็นไก่มาเลย เฉยๆนะข้าอยู่ก่อนเลย นี่ก็ได้
นู่น
มาเด้อ
มาเลยด้วยหนังมันนะยำหนังเลย
อืม พี่เขา
ยำหนังก็จากบาท
เอาบ่เขากัน
อ่าตัวบอกกินอิ่มแล้วเขากัน อันนี้ช่วยยำหนังมันพี่น้อง
พอดีกินหนังนะ
มาเด้อทุกคนเด้อ ช่วยจุพี่น้องเอ้ย ยำหนังมาเด้อบ่ท้อง <laughs> หมานนี่ได้ได้ เมื่อเช้านี้ไก่สองตัวมาวันนี้ก็หมูตัวหนึ่ง เจ้าเจ้าผลไก่เนาะ
อืม
เจ้าจุมันก็ เอา เพียไก่เชื่อ แต่เพียหมูต้นมันไม่เชื่อ
ชื่อหมูเยอะอ่ะก็ เป็นน้ำมันอยู่เลย กินผู้เดียวเด้อ
หนังพอดีเนาะ พอดีกึดๆหนังมันก็เลย
ของมันเกตมากแล้วมักคนมักหนัง
หนังแฮมๆ
น้ำโค้ใส่มันก่อน พอขับสุดท้าย ไปชิ้นไก่มาเลย
อำลำแล้วเนาะ
อืม กินชิ้นไก่มาเนี้ยอันนี้
บ้าเจ้งเลือเต่งแง่แง่แง่ยาง งัวแจ้งอยู่
ขาปีงนะ โยมาโคมหมดแล้วเป็นโคมไปไหม ก้อยเกินจ้ะ
น่าติว่าว่าอยู่ เต็บโหลด
อืมที่ไปมันอื่นงูนี่ คืออยู่ เมื่อแต่เช้าจะไปขี่แล้ว บ่ายโมงยังเมื่ออยู่บางทีเออคางแห้มันเนาะ
แรง คือไปเอาตัวนี้โลดนี่ปิ้งสองปิ้งโลดสองขาอันเชปิ้งหนึ่ง อันนี้ก็
เป็นแบบนี้แล้ว มันจังอันนั้น
เละไม่ปิ้งอันนี้พอขาไม่อีบ่
อยู่ข้านี่
สิเลือกกระโชมมันครั้งนึงนะนี่บ่ ฮะ
เป็นนั้นแหละ อยู่ข้างนี่กันเนี่ยมีอันปิ้งนะ มีเงี้ยอันปิ้งนะ
ปิ้งเลยเพ้อบ่
อืม ก็ไปตัด
ค่ะ ข้าแต่ไปเล่นปิ้ง
อืม
ได้ได้
ไว้ในเด่นตื้มเนี่ยโก้ชองโตนั่นเบิ่งเอา
ต้นพาด เลือดชองตัวมีได้จักโต
ดูบิลึกบิลึก
ตัวโน
เล่นตัวใหญ่หมดลงยามนี้เล่นนะ
ตัวน้อยแค่ละบ่
ลื่นนะวะขับปะทองมาชุดนี้
มันทองหายเด้อ ได้ปะมันนี่ เพิ่นมาก่อนเด้ เฮ็ดแบบสบายสบายเลยตอนนี้ วันเมื่อเช้ากับปึ๊ดพุ้นปึ๊ดพี่แล้ว เป็นครูล่ะ ชอบเหรอ <laughs> แบ่งกันสบาย เขาชันมันได้ว่านั่นนะ ปิงนะ
นี่ชัดมั้ยเลย
เออนั่นแหละกว่าอยู่เนาะ
นั่นเลย มันตะอึกมันนั่นดิพี่เลยเอิญนะ
เอานม
อีแม่นอีขนมสรุปก่อนให้จักปิ้งนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ตัวนี้สองขาเลย เจ็ด แปดเก้าเก้าปีง
สิบ
สิบทั้งโหมัน โอ้ถือว่ามานพอสมควรได้มื้อนี้ได้ เดี๋ยวย่างถ้าเป็นก้อย่างเครื่องในมันนี่ เอาลงไปโคแล้วกินนะ สิต้มคนเราต้มไว้กินมื้อเช้า มื้อนี้นี่ ไม่ได้เฮ็ดส้มเฮ็ดเปิดทุกคนไม่ได้เฮ็ดปิ้งแห้ง กับต้มมันเครื่องในมันย่า เฮ็ดมัมก็ไม่ได้เฮ็ดส้มก็ไม่ได้เฮ็ด เอาไว้งดหน้า งดนี้มันกระทันหัน มันอยู่หลายมือพอเฮ็ดอยู่ดอก นี่เป็นมืออื่นเลย
เห็นปัดเล็งอยู่
เล้งจะไป รัดหมูนี่ล่ะหมูหมูนี่ล่ะ มันมีไก่ดอกของกกกระบกนี่ไปอ้อตะหันกันไปกินกระบกหันอีหมูนี่ อันนี้เครื่องในมันนะไปต้ม พอได้ปั้นทุนมื้อเช้า โอ้ยกินนี่หมดดอกนี่กะ มื้อเช้าก็ได้ เอาสิต้มพอดำพอดีเดี๋ยวสิมีเอาคักเลย มื้อเช้ายังอุ่นไหม ต้มชุบปัดมื้ออุ่นมื้อเช้ามันยังมันเปื่อย พออยู่บ่ พออยู่พออยู่ ย่างเอาแบบนี้เลย ยังบ่หมดอยู่ยังอยู่ห้าปีง ถ้าต้มมันนั้นจักหน่อยไปไปย่างเชื่อต่อไฟตัวนะเพราะว่าเฮาดัง สองเต่า ตัวนี้ก็พอมันแห้งพอทำพอดีก็ขึ้นค่านี่ก็ได้ไปทางพวกก็ได้
ไปเพิ่ง ร้านพะโลด
อ่ะพอแล้วทุกคนเลย เอาบ่หึง
น้ำพระจันทร์ผัด
มาย่างเตานี่สามปิ้ง มันปิ้งก็พอได้มันต่อไฟน้อยมาชุมเยอะตัวนี้ พอพอทำพอดีคือว่าแล้วเอาขึ้นมาคาบนะ นี่ก็ท่านอ้อแต่ไม่ปิ้งอยู่นะอันนี้ก็ เออในพานเฮาไปต่ออีกบ่
ไปพักผ่อนจังหน่อยจีก่อน
อืม
มันขาขาอ่อนแล้ว
อ๋อ แล้วไปเลยก็
<laughs> ยัง
กินกาแฟก่อนทุกคนกาแฟกลางเลยช่องเดียวนึง
ยังนะ
เอาคลิปนี้ก็ มีมีพอลายได้ปากันจีบหมูย่างพอแล้ว คอยกาจะได้ออกไป ดัดรัดหมูนั่นก่อน หมูหมูที่ยิงกันละ แล้วไปเชิญกูมากระโบกกันแต่บูมันกายหรือบ่ไปเบิ่งไงละ เอาจะได้ขอจบลงไว้เลยผมก็เจอ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามประกาศชมคลิปหน้าวิดีโอหน้าพอได้ไหม